สวัสดีค่ะ พบกับช่องใบบัว
ชนะ
Channel
ชนะ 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 ชนะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องใบบัว Channel ค่ะ
ชนะ
Channel
ชนะ
คลิปนี้พวกเราจะไปไหนกันคะ
ไอ้บ้าแล้วก็
ไม่ได้ไปปอร์โตโกค่ะ คลิปนี้พวกเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ไปเที่ยวอำนาจเจริญกัน เย้ นานแล้วไม่ได้ไปใช่ไหมลูก
อืม
เกือบสองปีแล้วใช่ไหมคะ ปีกว่าแล้วนะ
อืม
อืม ดีใจไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มี ถ่ายถ่ายรูปตัวมองนะคะ
ถ่ายรูปตัวมงนะคะ ค่ะ ลูกอยากเห็นเหรอคะ
เห็น
อ๋อ โอเค ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ ที่อำนาจเจริญจะมีอะไรบ้าง
มีควาย
มีควาย มีอะไรอีกลูก
มีมีคอ
มีโค มีอะไรอีกคะ
มีคอ
อืม คิดว่ามีอะไรอีกคะ มีอะไรอีก ติ๊ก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  มีอะไรคะ
มี อะไรนะมีมี
มีอะไรนะ อยากรู้ว่ามีอะไรต้องไปดูเอง โอเคไหมคะ
โอเค
พร้อมจะไปยัง
บายแล้วค่ะ
Let's go ไปกันเลย หาวแล้ว
A few moments later.
ได้จ้ะชิมได้ทุกอย่างจ้ะ
ชิมได้ทุกอย่างไหมคะ
อ่าชิมได้เลยค่ะ
โอ้ร้านนี้ใจดีมากเลย
ชิมได้ทุกอย่างเลย
อ๋อ
แล้วมีอะไรบ้าง
กินอะไรอยู่ในปาก
โลหนึ่ง โลเท่าไหร่ครับ
ยังไม่ถามราคา
เอาหมดนะจะไม่ถามแล้วรู้ เอาเถอะ
ไม่ได้มานานมาก
ไม่ได้มานานเอาเถอะเอาเถอะ
ไม่มานายของขึ้นนะดู
ของขึ้นราคาแล้วเอาเถอะ
โควิดด้วยนะ
นี่จะ
ใช่ค่ะ
มามือ
A few moments later.
สไลด์ลงมาลูก
อันนี้อันนี้ขาด
ไหนลูก
เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
ตรงเนี้ยแหละ
ขาต้องระวังมันจะพังลงไปสิ เออจะพังได้ลูก ต้องไปสไลด์ตรงนู้นลูก ไอ้อุ้ม อะไร บัตรตกอะ
ไปทางนี้ ไปละ
Ladies and gentlemen, this is Air Asia Flight F D three three seven two bound for Ubon Ratchathani.
ลงไปเถอะไง ลงไปแล้วน่ะ ดึงดาวน่ะมาไป นี่อยู่ตรงไหน
นี่ตรงไหน
ตรงนี้ แล้วนายวิสัก
อืม
แต่ชื่อนายสีดา แต่นายสีดา